กูมีสองหี double หี ดูดนมหน่อย นี่เป็นการแสดงให้ดูท่านผู้เจริญ
โอเคครับผมก็สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ark Survival Evolved กันอีกแล้วนะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะแล้วก็การ cast เกมของช่องเรา ช่วงนั้นอ่ะมันค่อนข้างที่จะติดไอโครงการนะครับคือตอนแรกที่ผมมานั่ง cast เนี่ยนึกว่าเอ้ย cast ไปได้ประมาณ2 part แล้วนึกว่าช่วงนั้นจะว่างไงวิชานรกเนี่ยมันเป็นวิชาที่เอาง่ายคือกูอ่ะต้องแก้แล้วกูแก้อีกจนกูเริ่มเบื่อทุกคนเข้าใจไหมคือมันเบื่อมากอะแบบว่าช่วงกลางวันไปอะไรเงี้ยกูก็ต้องไปนั่งแก้นั่งโกงนั่งแก้พอถึงช่วงกลางคืนที่แบบเอ้ยมานั่งหน้าคอมอย่างเงี้ยแล้วจะเปิดเกมเล่นผมก็อยากจะ cast ต่อนะแต่ตอนนั้นมันเริ่มแบบมัน burnout ทุกคนมันหมดไฟในการเล่นแล้วแบบกูแม่งเหนื่อยอ่ะกูก็คิดแล้วแบบจะให้มานั่งเล่นอย่างเดียวโอเคนะแต่ถ้าเกิดจะมานั่งเล่นแล้วแบบว่านั่งพงนั่งพากใส่เต็มอะไรแบบอย่างเงี้ยรู้สึกแบบมันเหนื่อยทุกคนมันยากอะโอเคแต่ไม่เป็นไรช่วงนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับเรามา enjoy กับเกมนี้กันดีกว่า ก็ไอ map เนี้ยผมเล่นไป ได้วันหนึ่งนะฮะ ได้เล่นได้วันหนึ่งของก็ ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับเราอยู่ใน map Ragnarok นะมา ก็หาวันนี้ทำอะไรนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะไป สำรวจหาที่สร้างบ้านใหม่นะครับเพราะว่าผมค่อนข้างตั้งตัวได้แล้วเนาะมี อันนี้เป็นเต็นท์นะฮะ เอาไว้อยู่มีเตียง มีของมีเตาเผามีโต๊ะช่างมีอะไรค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็ น่าสามารถใช้ชีวิตได้แล้วนะครับก็มา ตัวฟงตัวฟ้าก็มีครบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาทำเลสร้างบ้านดีๆกันนะครับก็ ช่วงนี้ก็ถ้าพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยนะพอดีเพิ่งกลับมา cast เกมนะครับมาเราจะเอาไอดอลไปกัน ก็อันนี้มันไม่ได้เป็นเล่นแบบเดิมๆนะผมเล่นแบบว่าลง mod อะไรก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็ไอตัวที่ขี่อยู่นี่ก็จะเป็นอัลฟาเทอราโนดอนนะครับก็ เลือดมาเวอร์มากๆอะเริ่มมาเลือด10,000นะฮะ ไปแต่ตีเบานะ ก็คงใช้แค่เดินทางแหละครับ ก็ถือโอกาสนี้สำรวจ map ไปด้วยเลยนะว่า map นี้มันมีอะไรบ้างสำหรับ modpack ที่ผมลงมาเนาะก็ คือผมจะบอกว่าไอ้ตรงเมื่อกี้ทำเลมันถามว่ามันดีไหมทำเลมันค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มันไม่สวยทุกคนคือแบบ นานๆกูจะขยันสร้างบ้านทีนึงกูก็หาทำเลดีๆหน่อยแล้วกัน ให้มันอยู่ง่ายๆสบายๆอะไรอย่างนี้นะ
Okay.
มา เพราะมันไม่ใช่ objective ของวันนี้ โอ้โห เริ่มมาเจอเลยเว้ย คาคาโรดอนโตซอรัส เวล 20 โอเค จะได้รู้นะว่าอยู่แถวนี้ airdrop ลงตรงนี้เลยเบอร์ airdrop สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวขอพัก stamina แป๊บหนึ่ง เนี่ยทุกคนผมว่าตรงนี้ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าเกิดจะสร้างจริงๆ ตอนนี้มันดูเป็นทุ่งโล่งๆอะไรเงี้ย แต่พวกสัตว์ใหญ่มันยังไม่ค่อยมาเกิดเลยนะ เดี๋ยวกูยังไม่เห็นว่ะ น่าจะอย่างหลังมากกว่า โอ้อุ้ยมี element node ใกล้ๆด้วย เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ค่อนข้างโอเคนะครับตรงนี้ อยู่ติดทะเลด้วยเว้ย แจ่มแจ่มแจ่มทุกคนตรงนี้ก็แจ่ม ถามว่าวันนี้เราจะมานั่งสำรวจ map เป็นอย่างเดียวหรอ ไม่ฮะ วันนี้ก็อาจจะมี บุกมีบูด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้ ขากลับแล้วกันทุกคน เดี๋ยวพอผม ย้ายของเสร็จอะไรเมื่อไหร่ เริ่มสร้างโครงบ้านเสร็จ เดี๋ยวผมลองมาลุยไอ้พวกนี้ให้ทุกคนดูกันนะ สำหรับคนที่อาจจะไม่เคยเล่นแบบ Extinction อะไรอย่างงี้ บินไปเลยรอเฮียอะไรอ่ะ อ๋อ ตรงนี้เป็น อ๋อ ถ้าเกิดเป็นตรงนี้มันจะไปเขตทะเลทรายนะทุกคน แต่ผมว่าไอ้แบบ Ragnarok เนี่ยมาทำแบบได้โคตรสวยเลยนะเนี่ยดูดิ ภูเขาอะไรเงี้ย อันนี้เป็นทะเลทรายมรณะนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ ว่างๆเดี๋ยวจะพามาลุยนะครับ แต่คอนเทนต์นั่นยังไม่ใช่ของวันนี้นะครับ โอ้ ตัวอะไรอะ อ๋อ อะโค 135 กับ 85 อ๋อ ไอ้เหี้ยโมเดลไม่โหลดด้วยนะ เวฮิล ทักทายหน่อยแล้วกัน แบบโยโล่ รอเล่นนะครับ กูไม่ไฟแม่งหรอกครับ ไม่น่าจะไหว เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว เค ทุกคน เทคแองคิโล ไอ้เชี่ยมาไงเนี่ย <laughs> แปลกเว้ย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ มันเป็นของ mod ไหนนะ คือลงมาไว้ประมาณ 33 mod ได้นะ ไอ้พวกนี้ Thorny Dragon นะไอ้พวกนี้ก็ ไอ้ตัวนี้ก็อยากจับเหมือนกันนะทุกคน หมา โอเคชาติหนึ่งมันก็ไม่ตายหรอกกูไปละ คือผมอยากจับ Thorny Dragon ไม่ใช่หรอทุกคนมัน เป็นตัวที่ฟาร์มไม้ได้นะโอ้โห ไอ้ยันเริ่มมาเจอเลยเว้ยเชียร์ไททันสกอตไททานโนซอร์ เวล175รู้สึกว่าดินแดนแถวนี้แม่งค่อนข้างจะซาเวจพอสมควรเลยนะฮะ แล้วทุกคนหรือเราจะอยู่ไอ้เกาะกลางน้ำตรงนั้นดีนะนั่นน่ะไอ้เกาะน่ะ น่าสนใจเหมือนกันนะดูดิ คือไหนๆเราจะเลือกแล้วผมอยากจะเลือกที่ที่แบบว่ามัน ไม่ค่อยจะมีสัตว์อันตรายเกิดเท่าไหร่นะครับ ขอทำเลสวยๆทำเลแบบใหญ่ๆนิดนึงแล้วก็ติดน้ำนะ เราจะได้แบบมีน้ำทำฟาร์มอะไรได้เนาะจะได้แบบไม่ต้องไป ต่อท่อน้ำยาว10ยาว8เมตรก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟไหม้สบงอะไรอย่างงี้ เฮ้ยเสือโดด ไปแล้วไม่ยุ่งหรอก เฮีย ไอ้พวกนั้นเบลเท่าไหร่ครับ ที่10กับ55ไม่เอานะก็ผมปรับเวลไว้ที่ประมาณ150นะสูงสุดแล้วก็ ลง mod เพิ่มเลเวลไดโนเสาร์มาด้วยนะครับก็ มันจะเป็น mod ที่ทำให้พวกไดโนเสาร์ป่าเนี่ย จะเกิดที่เวลเยอะขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเรา บินตรงไปนี่ก็จะเลี้ยวเข้าบ้านพอดีแล้วนะครับ ตรงนั้นมี supply drop ด้วยทุกคน ไอ้นั้นสีอะไรอะ โอ้โหอัลฟาคากินอส ไม่รู้จับได้หรือเปล่าทุกคนมันเป็นตัวปกติหรือตัว mod ก็ไม่รู้ แต่พวกผมไม่เข้าไปยุ่งกับมันดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะเป็นการหาเรื่องตายโดยใช้เหตุนะครับ อันนี้ด่าคนเดียวแก ดุดันไม่เกรงใจใครจริงสำหรับไอ้ตัวนี้ อันนี้สี โอ้โอ้เชิด มันดูโหดจังวะ อัลฟาเซราโตซอรัส อันนี้สีน้ำเงินนะ ดูซอยตัวไกล ตัวไกลก็เป็นคาคาโรดอนโตซอรัส ทุกคนผมว่ามันกัดกูเดียวตายแน่เลยตัวเฮี้ยเนี่ย ไม่ลองไม่รู้ เล่นแม่ง เฮ้ย หยอกเล่นหยอกเล่น เฮ้ยกูไม่เอาด้วยทุกคน ฉันมาดูโหดมากเลยอ่ะ <laughs> กูไม่ยุ่งด้วย มัน เล่นดูเลือดมันไม่ได้นะว่าเลือดมันมีเท่าไหร่ เมื่อกี้แค่หยอกเล่นนะ หยอกเล่นนิดหน่อยนะแต่ไม่จะแดกกูได้เย้ย โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมลองไปเปิด Element Node ดูกันนะครับ เฮ้ยตื่นก่อนตื่นก่อนเฮ้ย ไอ้เหี้ยจะอู้แต่เริ่มไม่ได้นะเว้ยไป เดี๋ยวเรามาบู๊ Element Node กันสักรอบหนึ่งนะฮะ คือเราผมต้องเช็คระยะก่อนกันทุกคนว่า พวกไดโนเสาร์ติดเชื้อเนี่ยมันเกิดระยะไหนกัน เฮ้ยนั่นม้าอะไรอะ เอาม้าธรรมดา คือถ้ามันเกิดมันไม่ได้เกิดในระยะที่ คือผมได้รู้ไงทุกคนว่าเราสามารถสร้างตรงไหนได้บ้างนะ เนี่ย ไหนผมมี structure ในตัวปะ โอเค ก็ วางได้นี่ว่า ไอ ไม่รู้ว่าทุกคนว่ามันจะ เกิดในระยะไหนกันเดี๋ยวเรามาเปิด Element Node กันก่อนเลยนะ อู้ แรงแรงแรงทุกคนการสองทีตาย Maturating Hostile Approaching นะรอแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเนาะการ Element Node หรือ Supply Drop เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะมีพวก ไดโนเสาร์สีม่วงๆเนี่ยครับเขาเรียกว่ามันเป็นไดโนเสาร์ติดเชื้อเนาะ มันจะมาโจมตีพวก Element Node พวก Supply Drop ของเรานะครับเราก็แค่ไปโจมตีมัน มีสัก5 wave แล้วก็กันให้ครบ5 wave นะฮะ โอ้ยนี่ตายยากจังวะ อันนี้เป็น166นะ ตัวอยู่นี่ครับเดี๋ยวละ แต่ว่าดูแล้วอันนี้มันน่าจะยากอยู่นะโอ้ย นี่ครับถ้ามีเสียงอย่างนี้ก็คือหมด1 wave โอ้แต่เวลมัน160น่าจะยากอยู่นะทุกคนไม่รู้มันจะมีแบบมีมังกรมีอะไรอย่างนี้มาหรือเปล่า คือถ้ามังกรมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะสู้ยังไงอ่ะ คือมันจะกัดไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะ อ๋อสไปโนเกิดตรงนู้นเลยเว้ย เกิดไกลอยู่นะครับ โห โอเค แดกแดกแดก มันเริ่มมาแล้วทุกคน ยังไม่ต้องรีบนะค่อยๆไล่เก็บทีละตัวนะ ไอ้พวก node พวกนี้มันแตกยากกว่าแล้ว คือถ้าเกิดไอ้ node รอบๆมันแตกเนี่ยมันจะทำให้เราได้ element น้อยลงนะตอนจบ แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ค่อยๆเล่นไปนะครับชิวๆ โหไอ้เมื่อกี้ไอ้นกจิ๋ว นี่คาโน่นะแดก ไอ้นกจิ๋ว โอเค ไตโก อุ้ย ไตโก3ทีตายครับ เดเบลนะอัพเวลกันหน่อยมา พลังโจมตีล่อไป 1,900 แล้ว 1,190 นะไม่ใช่ 1,900 เอาดูต่อไอ้นี่นกจิ๋วนกจิ๋ว โอเคแตกนกจิ๋ว ไตโก แดก อันนี้คาโน่ครับ แดกซะ มีแถวไหนไหม เหลือ13ตัวนะครับน่าจะเป็นฝั่งโน้นหมดเลย จริงๆคือเรามีไดโนเสาร์ตัวเล็กแบบนี้ผมว่าผมรอแบบ ให้มันตีเข้ามาก็ได้นะจะได้แบบว่า ใกล้ๆหน่อยไม่งั้นมันต้องไปวิ่งไล่ฆ่าอย่างนี้มันเหนื่อยนะครับ แต่ก็จะพยายามให้ทำได้นะครับ เอาจริงว่า element อะเราได้ไปตอนนี้มันก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรหรอกครับ <laughs> แล้วนี่ดีกว่า ก็คือมาเล่นเก็บเวลเฉยๆนะ จะได้ว่าพาเจ้าเมกาโลซอรัสตัวนี้มาบูด้วยนะ มา บูไปเลยครับ เหลือกี่ตัวเหลืออีก6ตัว ทุกคนคือนี่แค่แบบนี่แค่ wave wave 2นะ แล้วหลังๆมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย หรือผมไม่ได้ไดโนเสาร์ตัวเล็กวะมันเลยแบบมันวิ่งไม่ค่อยถึงมันเลยไม่ค่อยมันเลยดูไม่ค่อยเดือดคือพื้นที่มันใหญ่ไงตรงเนี้ย แดกแม่งซะ หมด wave แล้วเดี๋ยวรอ wave ต่อไปมา คิวเลือดไปก่อน ผมก่อน120กว่าๆนะน่าจะ อึดอยู่ ไอ้เหี้ยมากันแล้ว บูไปฮะ กัด คือมึงไม่กะจะมีเพลงบิวอะไรให้กูหน่อยเลยแม่ง